ตัดครัวซองไซส์ไหนดีนะ วันนี้แม่แหววพาเพื่อนๆไปตัดครัวซอง 3 ไซส์ 4 แบบนะคะสำหรับไซส์แรกนะ 10 คูณ 30 เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จก็จะทำการม้วนเป็นรูป croissant แบบนี้เนาะลองชั่งดูนะคะ ก็จะได้ประมาณ 66 กรัมแบบนี้นะคะ จากนั้นทาไข่เข้าในเตาอบเลยค่ะ อบเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับ croissant ไซส์ 10 คูณ 30 เซนค่ะ ไซส์ต่อไปนะคะ8คูณ 40 เซนติเมตรนะ ไซส์นี้ก็จะมีความยาวนิดนึงนะ เวลาเพื่อนๆม้วนนะคะ มันก็จะได้หลายชั้นหน่อยเนาะสำหรับไซส์8คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ ม้วนเสร็จนะ วางบนถาดนะคะ พุฟให้เรียบร้อยนะ จากนั้นนะคะ ทาไข่เข้าในเตาอบเลยนะคะ อบเสร็จออกมาก็จะได้น่าทานแบบนี้เลยนะสำหรับไซส์8คูณ 40 เซนติเมตรเดี๋ยวเราไปตัดดูโพรงด้านในว่าจะเห็นโพรงรังผึ้งหรือเปล่านะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแทนแทนนี่นะคะ เห็นโพรงรังผึ้งแบบนี้เนาะไซส์นี้แม่แหววจะรีดหนานิดนึงนะ น่าจะประมาณ 4 ถึง 4.5 มิลนู้นแหละ แล้วพอพุบเสร็จเรียบร้อยเราก็ทาไข่นำเข้าเตาอบแบบนี้นะ ในเตาอบแบบว่าพองสวยมาก อบเสร็จออกมาเรียบร้อยนะคะสำหรับครัวซองไซส์นี้ เดี๋ยวแม่แหววพาไปดูไซส์นี้เราจะตัดกันไซส์9คูณ28เซนติเมตรนะคะ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ จากนั้นก็ม้วนเป็นรูป croissant เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ จะได้ประมาณ 6-7 ตัวนะคะ ต่อไปนะ croissant รูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เราก็จะตัดกันที่ไซส์นะคะ9คูณ28 เซนเหมือนเดิม แต่ว่าตัวฐานนะเราจะกรีดตรงฐานนะคะ1เซนแล้วก็ ม้วนนะคะ แล้วก็คลึงตรงฐาน แล้วก็ดัดเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะคะ เสร็จออกมา พุฟนะคะ ให้พองสวยแบบนี้เนาะ แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ อยากจะไปจอยคลาสเรียน croissant นะคะ อยากเรียนทำ croissant สูตรทำขายในร้านมิชลินนะคะ เทคนิคต่างๆที่แม่แหววสอนนะคะ สามารถเข้าไปจอยในคลาสเรียนทำ croissant กันได้เลยนะคะ อบเสร็จออกมาเรียบร้อย croissant รูปพระจันทร์เสี้ยวสวยงามน่าทานแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ